สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก Chob Share ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของยาเสพติดนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสถานการณ์ยาเสพติดในไทย ยิ่งจับทำไมยิ่งเยอะของกลางไปไหน หากเราสังเกตให้ดีก็จะพบว่าช่วงที่รัฐบาลนายกตู่หรือประยุทธ์เนี่ยนะคะบริหารประเทศ มีการจับยาเสพติดหรือสิ่งเสพติดกันได้หลายครั้งหลายหน แต่ละครั้งได้ของกลางจำนวนมากมายมหาศาลดูเผินๆเหมือนจะดีใช่ไหมเหมือนว่ารัฐบาลของเราทำงานได้ผลดีหรือเปล่า แต่กระแสความคิดของหลายคนไม่ได้คิดเช่นนั้น อะไรที่ทำให้คนส่วนหนึ่งไม่เห็นด้วย ไม่คิดเช่นนั้น ไม่คิดว่ารัฐบาลมีประสิทธิภาพ นั่นเพราะว่ารัฐบาลของนายกประยุทธ์มีคนที่เคยถูกตำรวจออสเตรเลียจับเข้าคุกคดียาเสพติดในออสเตรเลีย โดยรัฐมนตรีท่านนั้นก็แก้ต่างปฏิเสธ จนด้วยคำพูดที่เป็นที่เล่าขานกันอย่างทั่วติดปากว่า มันไม่ใช่ผงนะมันคือแป้ง นั่นก็คือรัฐมนตรีธรรมนัสคนที่นายกในรัฐบาลไทยเชื่อถือให้นั่งเก้าอี้รัฐมนตรีได้แถลงไว้ตามนั้นว่าเขาไม่ได้ค้าผง ไม่ได้ค้ายาเสพติดแต่ค้าแป้ง จะเป็นแป้งมันแป้งมึงเออก็ไม่รู้ละนะฮะแต่มันก็คงเป็นแป้งแหละ ก็คือคงเป็นแป้งมึงของนายธรรมนัสนั่นแหละ เพราะทางการออสเตรเลียก็ยืนยันว่าเขาถูกดำเนินคดีนี้จริง ติดคุกหลายปี แต่รัฐมนตรีธรรมนัสคนดีก็ยังบอกว่าพาวติดไม่กี่เดือนด้วยข้อหาเบาๆนะฮะเพราะฉะนั้นรัฐมนตรีของนายกประยุทธ์คนหนึ่ง นับว่าสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยอย่างมากใช่ไหมคะ เพราะว่ามันทำให้ทั่วโลกเขามองรัฐบาลของประเทศไทยในลักษณะที่แปลกแตกต่างจากที่อื่นนะฮะเพราะว่าคนที่มีคดีค้ายาเสพติดในประเทศอื่นถูกจับเข้าคุกในประเทศอื่นยังสามารถเป็นรัฐมนตรีในประเทศไทยได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็น่าแปลกเหมือนกัน จากข่าวที่มีการจับกุมยาบ้ายาไอซ์หรือยาเสพติดอื่นๆชื่อบ้าบอคอแตกอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยนะคะได้หลายครั้งทีละมากๆและก็ดูจะมีหนาตาเป็นข่าวมากขึ้นทุกขณะ มันน่าคิดไหมว่าประเทศไทยเนี่ยรู้เรื่องนี้มานานแล้วไอ้สามเหลี่ยมทองคมทองคำอะไรเนี่ยนะคะ จัดการมานานแล้วแต่เหตุใดจึงไม่สำเร็จ นอกจากไม่สำเร็จไม่ลดลงแล้วดูเหมือนมันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ถึงขนาดมีการขนใส่รถบรรทุกกันมาเต็มคันรถเมื่อครั้งล่าสุดในเดือนมีนาคมนี้ทำให้หลายคนสงสัยว่านี่เป็นการส่งของหรือเป็นการจับยาเสพติดกันแน่ เพราะดูอุกอาจดูทำกันง่ายๆเหลือเกิน ปัญหาที่หลายคนสงสัยอีกมากก็คือของกลาง ของกลางที่มากมายนั้นตอนนี้มันไปอยู่ไหนใครรับผิดชอบตอนนี้หากมีการขอดูยังจะมีให้ดูไหม โดยภาพรวมแล้วเมื่อมีการจับยาเสพติดพวกนี้ได้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำอย่างไร เห็นมีทั้งทหารตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้อง ทั้งหมดโปร่งใสใช่ไหม หรือไงกัน นี่คือความสงสัยของหลายคนซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะให้ความกระจ่างในเรื่องพวกนี้ได้นอกจากเราจะศึกษาวิเคราะห์กันไป เรื่อยๆ ที่แน่ๆก็คือมันมีขบวนการมันมีคนทำกิจการและธุรกิจพวกนี้มันมีคนได้รับผลประโยชน์มันถึงปราบไม่ได้หรือไม่ได้ปราบ จับเพื่ออะไรไม่ต้องคิดอะไรมากมายมันอาจจะเป็นแค่การเปลี่ยนผ่านการเปลี่ยนมือการส่งต่อการมอบของการส่งมอบที่เรียกชื่อแบบอื่นหรือเปล่า อาจจะมีสักกี่คนที่คิดถึงผลร้ายแรงที่เกิดแก่ประเทศชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเยาวชนและประชาชนหรือมันเป็นวิธีการหนึ่งหรือยุทธวิธีอย่างหนึ่งในการควบคุมคน ลองนึกภาพของเด็กและเยาวชนในแก๊งตามหนังที่เราเห็นที่ถูกเลี้ยงด้วยยาเสพติดหรือพวกกลุ่มคนทำงานเกี่ยวกับการขายบริการทางเพศการค้าประเวณีที่มีทั้งข้ามชาติและไม่ข้ามชาติพวกเขาเหล่านี้ถูกมอมเมาด้วยยาเสพติดทั้งสิ้นนั่นเพราะอะไรเพราะไม่มีใครสนใจในชีวิตของคนอื่นใช่ไหมมีแต่คนสนใจอยากทำให้กระเป๋าตัวเองและโคตรเหง้าสักราชวงตระกูลพองโตฐานะร่ำรวยใช่ไหม นี่เรายังไม่ได้พูดเรื่องทำไมทหารและตำรวจยศสูงสูง ถึงเกษียณอายุราชการด้วยวัยหกสิบเหมือนข้าราชการอื่นๆ แต่แม่งมีเงินหลังเกษียณเยอะ นะเยอะชิบคือนอกจากจะได้ทวีคูณแล้วมันทำสง่าอะไรกันเหรอคะมันถึงมีเงินเป็นเอ่อร้อยล้านพวกนั้นนะหลังจากที่เกษียณอายุราชการ อันนี้ก็ไม่ได้ว่านะคะว่าทหารหรือตำรวจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดไม่ได้พูดอย่างนั้นเลย แค่สงสัยในเรื่องซึ่งมันเกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองและพอดีทหารและก็ตำรวจก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการปราบปรามยาเสพติด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนพวกนี้ ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพการปราบปรามยาเสพติดก็คงจะ ได้รับผลดีถูกป่ะ แล้วก็ไม่น่าจะมีใครที่ร่ำรวยจากการปราบปรามยาเสพติดนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีถูกป่ะแต่ไม่รู้เหมือนกันประเทศชาติทำไมเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเห็นได้ว่ามันเป็นไปหมดทั้ง ทั้งหมดทั้งมวล นะคะเริ่มตั้งแต่คนทั่วไป หรือเริ่มตั้งแต่รัฐบาลที่ไม่สนใจนะคะใครจะค้าใครจะติด คดีอะไรก็สามารถนะมีความสามารถมากเลยในการที่จะมาเป็นรัฐมนตรีรัฐมนตรีรัฐมนตรีเอกอะไรเนี่ย ก็เป็นกันได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องน่าคิดสำหรับประเทศไทยอย่างมากนะคะเอาวันนี้เราก็คงจบในเรื่องยาเสพติดแต่เพียงเท่านี้แต่ยังมีอีกนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วก็ subscribe ค่ะแล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปอื่นๆที่น่าสนใจต่อไปนะคะ รักษาสุขภาพกันทุกคนค่ะ